ยังอยู่กับลาบูกี้น่ารักจริงๆอ่ะทุกคนเป็นพี่เลี้ยงแล้วหนึ่งไปไปโอดิโอ เลี้ยงน้องค่ะเลี้ยงน้อง น่ารักอ่ะ เอ้น้องก็ซนซนนะ เด็กกำลังน่ารักอ่ะเนาะทุกคนน่ารักจริงๆเลยลาบูกี้ คือแบบ ครอบครัวคุณน้ำหวานคุณน้ำหวานเขาไลฟ์ให้พวกเราดูทุกคนน่ารักมาก ไลฟ์ให้เราดูน้อง มาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยผ่อนคลายผ่อนคลาย ดูลาบูกี้ของเรา น่ารักอะ ดูไม่เบื่อ ดูเพลินๆค่ะทุกคน ดูเพลินๆวันนี้น้องไม่มีงาน จะว่าไม่มีงาน ก็นี่แหละคืองานน้องที่น้องมาร่วมกับแบรนด์เนาะ ดูลาบูกี้สิกับพี่เลี้ยงของเขา น่ารักสุด อุ้ยตาลาบูกี้กับพี่ปาย น่ารักโคตร ชอบอ่ะ
ให้ขาขับแล้วลูกไม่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 
น้องปายว่าพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ขาขับนะ
อันนี้เขาล็อกอัตโนมัติไว้นะคะทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ
น้องปายว่าพี่ควรจะส่งลูกพี่ไปเรียนขับรถไหมขับเรือ
ขับเรือขับเรือดีกว่านะแข่งเรือ เอฟกี
อันนี้คือต้องบอกว่ามานั่งอยู่หน้าลำเรือให้นะคะ เราดูสภาพ คือต้องมานั่งอยู่ตรงนี้
นะคะสำหรับคุณน้ำหวานตอนนี้นะคะ
ไม่ไหวเดี๋ยวรีบกลับกล้องก่อน
แอบ นิดนึงนะคะ
กลับกล้องเขาจะได้เห็นเขาสองคน
ได้
ห้ามแกล้งกันแบบเอาเราไปลง TikTok นะ
บ้านนู้นเขาสนุกกันมากเลย บ้านนู้นสนุกกันมากเลยทุกคนนะคะ
ห้ามแกล้งกันนะ
นี่คือบรรยากาศที่ หลายๆคนอยากจะมาร่วมกับพวกเรานะคะ แต่ว่าวันนี้เราให้สิทธิ์ Top Spender 30 ท่านที่จะมาร่วมลงเรือ
ก็แม่ก็ทำหน้าที่เป็นตากล้อง
แอบแซวน้ำหวานนะคะว่า ที่เพจของเราที่เพจไม่ได้ขายของ ขายของปีหนึ่งปีหนึ่งได้2 ล้านกว่าล้าน ไม่เคยพาพนักงานมาขนาดนี้เลย คุณน้ำหวานจาก Top Spender ให้กับ FC น้องปายได้ขนาดนี้ปรบมือ
เราต้องไม่ให้เสียชื่อปายปายออริโอ
ตอนนี้พี่ปายจะหลับแล้วนะคะทุกคน
แกง แกงจนนิ่มเลยค่ะ
สักพักหนึ่งเสียงแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง
ต้องบอกว่า
ใช่
โอ้
ใช่ใช่ดูดิ
เยอะ เมื่อกี้ไปนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ๆนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อถ่ายให้เห็นภาพสองพี่น้อง ชัดเจน
ไอ้ยา เป็นไงชอบไหมคะกิกกี้
ผมก็เป็นกะลาสีอะครับ
มีหลายชื่อมากในกีฬากิกกี้กิกกี้ กันนั้น น้องปายขาวมาก
นิกพี่ฝากเรื่องฝ้ายหน่อยได้ไหม เดี๋ยวถึงเวลาน้องหวานต้องปั๊มนมค่ะเดี๋ยวให้ฝ้ายมาไลฟ์แทน
น่าจะชวนคุณแม่มาเนาะคุณแม่
โอ้ โอ้โอ้สู้สู้สู้
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ไอ้ไอ้เอาเอาเอา เอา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 
เย้
แค่นี้ก็สนุกแล้วเนาะแค่นี้เราก็สนุกแล้วนะคะ
นากี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ถึงแม้เราจะอยู่กันอยู่ 4-5 คนบนเรือลำนี้เราก็สนุกไม่แพ้เรือลำนั้นเลยนะคะ คือเราต้องสร้างบรรยากาศให้เรือข้างๆเขารู้สึกแบบ เย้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  เขามองเราไหมไม่
มองมองเขามองนิดนึง
เขามองอยู่เนาะ
ฝ้ายเดี๋ยวพี่ต้องปั๊มนมฝากไลฟ์พูด
พี่ก็มองอยู่
อันนี้เดี๋ยวฝากน้องฝ้ายไลฟ์ต่อนะคะเพราะว่า
พี่คร
ปั๊มนมั
บ พี่ครับ ตายลูกน่ารักจังใช
ถ่ายแฟน่เบียร์
อย่าดมพี่กันดี
อย่าดม
หอมป่ะน้ำหวานต้องลองดม
ทำไมพี่ต้าเปิดดูง่ายจัด
ฝ้ายต้องไปนั่งอยู่ตรงนู้นบ้างหรืออะไรบ้าง
ทำไมพี่ต้าเปิดดูง่ายจังตัดภาพมาที่
หวานแกสูตร เลยน้ำหวาน
ปลายปลาย
ฝ้ายต้องไปนั่งตรงนู้นบ้างแล้วถ้าเกิดเขาอยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีครับลาบุกี้ โอ้โห
ไปต้องเสียสละ
อย่างนี้นั่งตรง
กี้ชอบนั่งเรือกี้ชอบแบบ ลมเย็นๆปะทะนะโอ๊ยบ้านนู้นสนุกมากแล้ว บ้านนู้นเขาเต้นใหญ่เลยเอาทุกคนเอาฮึบฮึบโยโยเย่เย่เย่อ่ะฮะอ่ะฮะ
อันนี้กินกำลังกินน้ำ
อ่ะฮะอ๋อ น้ำแอปเปิ้ลนะคะเดี๋ยวชวนน้ำ พี่ตา จะดีเหรอคะให้น้องกินน้ำแอปเปิ้ล เย้ ยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้อะไร
พี่น้องน่ารัก พี่ปายของลาบูก
เอ้ย no no
ี้
no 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 แน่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 
กินน้ำหวานนะคะ
โอ้ no no
กี้กินไม่ได้นะลูก พี่เอมมี่บอก พี่กรกนกว่า
กำนันจูชอบมาก
ดีว่าใส่แว่นเอาฉลองแล้วไปเสร็จคงพักบ้างนะลูกเมื่อคืนดึกกัน
ไม่งอแงค่ะ น้องไม่งอแงอยู่แล้วเพราะว่า พี่เป็นคนจะไม่งอแงเลยถ้าอยู่กับพี่ไป
พี่ไม่ชอบเหรอ
เป็นอย่างนี้จริงลูกไม่ได้เอากระเป๋าวาง
มีคำถามครับ
ว่า
แม่ดี้หยุดพูดกี่โมง
ไม่น้ำหวานบอกว่าพี่ดี้อย่าหยุดพูดนะคะพี่ดี้พูดตลอดนะคะ
แม่อ้อยบอกน่ารัก
สวัสดีครับแม่อ้อย
ถ้าไม่ได้หยุดพูดเมื่อไหร่คือไม่ได้หลับนะคะทุกคน
อย่าตกนะลูกอย่า
พี่ป๋องแป๋งไง ไปแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำปุ๊บตก
ยังไงอ่ะ รหัสอุ้ยพี่ต้ารู้รหัสน้ำหวานไหมพี่ต้ารู้รหัส
จะเอาเหรอครับ ป๋องแป๋งไงจะใครล่ะน่ารักจัง
นี่เจสกีของน้องปายมาแล้วนะคะ
เปรี้ยวมากครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นน้องปายเล่นเจสกีนะคะทุกคน
เราไม่ได้มีแค่ลำเดียวนะครับ
ตอนนี้เราเจสกีมาถึง2ลำเย้
ของไม่ขาดครับ
จะบอกว่า นันทนาการพิเศษจากทุกคนที่ไม่มีใครรู้นะคะว่าเราจะมีเจสซีอย่างนี้มาให้ทุกคนด้วย
พี่ปายไปเอาน้ำ นะ ว้าย กินไม่ได้ ไม่ <laughs> พี่เจนนี่ กี้อยู่กับพี่ปายไม่งอแงเลย พี่ป๋องแปงน่ารักจังเลย พี่อุ๋มชุมพรเข้าร่วมนะคะ
รีบเลย
น่ารักค่ะ
เอาไปเลย เราเกลือที่เจ็บเป็นที่อยู่คนเดียว
พี่กรณ์กนกคุณน้ำหวานน่ารักกับน้องๆ เฮงๆ ปังๆ ในทุกตัวสินค้าค่ะ
พูดได้ดีนะพูดได้ดีนะเดี๋ยวให้ไปกินเจสซี่กับ
ลมแรงมากค่ะ กี้กับพี่ปายสดใสมากน่ารัก ใส่ชูชีพกันด้วยนะคะ ปายว่ายน้ำไม่แข็ง โหพี่ๆน่ารักจังเลย เที่ยวไหนคะ เราไปเกาะเป็ด เกาะเป็ดค่ะ ไปใส่ชูชีพด้วยนะ น่ารักสดชื่น ร้อนไหมคะ พี่เอมมี่ กี้ไม่งอแงเลย
ดีๆแบบนี้ให้นะคะ
ไม่งอแงเลยจริงๆครับผมเพลินๆ
นี่ คือลาบูกี้จาก